สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะ ขอไปตลาดมาเบิ่งเด้อคอยสิเบิ่งว่ามีหยังแหน่วันนี้ได้ปลามานะคะ มีแตงโม มี เอ่อ โอ้ ถั่วงอกโอ้คนสิคิดได้สมอง ถั่วงอกนะคะมีเนื้อนะคะมีเนื้อวัวแล้วก็มี ไก่ มีเนื้องัวมีไก่มีปีกไก่นะคะมื่อนี้ไปตลาดมา ก็เลยถ่ายเบิ่งว่ามื้อนี้มีหยังแหน่นะคะสวัสดีนะคะ พี่น้องที่เขามาชมนะคะมาเขามาติดตาม แล้วก็มื้อนี้นะคะเบิ่งก็ได้หยังมาพี่น้อง ข้อยสิให้เจ้าเบิ่ง หอยนางรม มีอยู่สองตัว เอาสองตัวนะคะไม่ใช่มีสองตัวมันมีหลายอยู่แต่เอาสองตัว นะคะแล้วก็มี พี่น้องก็ซื้อกุ้งมามึงเด้อ กุ้งนะคะเห็นบอกคะ กุ้งซื้อกุ้งเขาเอิ้นกุ้งหยังกุ้งเนื้อขาวแม่นบ่คะนี่ กุ้งมานะคะแล้วก็มีปลา มีกุ้งนะคะพี่น้อง แล้วก็มีปลาซื้อปลามาพร้อมเลย วันนี้มีปลาด้วยนะคะ มีปลาเดี๋ยวค่อยสิเบิ่งเพิ่นใส่หลายชั้นนะคะ วันนี้มีปลามาด้วยนะคะมึงได้ค่อยใส่เบิ่งหน้าตาปลาค่อยแต่ สามโตนะคะสามโต สามโตสิบปอนด์สิบปอนด์คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ประมาณ สามร้อยสี่ร้อยบาทเดาเอาเดาเพราะแต่ละมื้อค่าเงินมันบ่คือกันนะคะการ ค่าเงินแต่ละวันไม่เหมือนกัน กุ้งนี่พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ พวกก็มักอยู่ได้มักกุ้ง พูดแล้ว หอยนางรม แกบ่เป็นก็ซื้อ เขาว่าบ่ต้องเอาเงินทอนเขาว่าเขาแถมกุหอยมาให้เอาบ่ก็เลยว่าโอเคเอา จบไปเลยนะคะวันนี้มี มีปลาอันนี้บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นอิหยังนะคะพี่น้องเอิ้นปลาลิ้นหมาแม่นบ่คะ เดี๋ยวเขาจะมา จักว่าสิเฮ็ดอิหยังกิน ก็ซื้อมาเพราะว่าเคยกินสมัยทำงานบ้านนะคะสมัยทำงานบ้าน เคยเคย ทอดอยู่นะคะ เดี๋ยวก็สิเอามาแช่น้ำเกลือแล้วก็ ทอดกรอบๆกินกับข้าวต้มพุ่นแล้วว่าไปเนาะ ซื้อหมูมาพร้อมเลยพี่น้องนี่หมู หน้าตามันคล้ายๆกับหมูป่านะคะ หมายถึงว่าหนังของมันนะคะหนังของมันนี่ ว่าสิต้มพะโล้จากมือคิดคิดแล้วคิดอีกนะคะ คิดแล้วก็คิดอีกว่าจะต้มพะโล้พู้นแล้ว มึงได้พี่น้อง ไปจ่ายตลาดมานะคะวันนี้ไปจ่ายตลาดมา แล้วก็มี กระเทียม ส้ม บักนาว อันนี้ผักอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ผักอันนี้แซ่บเลยพี่น้องคล้ายๆกับ บ่ว่ามันเป็นผักอีหยังคล้ายๆกับ ภาษาอังกฤษก็อ่านบ่ออก ที่จริงน่าสิอ่านออกด้วยเนาะก็ได้ เป็นคนภาษาอังกฤษแย่มากนะคะ ยอดแย่ ภาษาอังกฤษนี่ยอดแย่นะ ถ้าภาษาเว้าก็พอทนอยู่ พอเอาตัวรอดอยู่ แต่พอภาษาเขียนบ่ต้องเว้าเลย ไปบ่รอด อ่านบ่ออกนะ อันนี้มี basil เนาะ basil มันคล้ายๆกับอันโหระพานะบ่แม่นคล้าย มันคนละคล้ายๆกับโหระพาแต่ว่ามันคนละกลิ่นเด้อ คนละกลิ่นนะคะ คล้ายๆกัน แล้วก็มี ผักสลัด แล้วก็มีผู้เราซื้อซองผักสลัดกระเทียม กระเทียมก็ซื้อมาพี่น้องซื้อมาไว้เลยนะคะ มีบักแตงโมพร้อมในมื้อนี้ ซื้อคักซื้อแหน่ผักชีนะคะ ผักชี ผักชีบ้านเฮานี่แหละค่ะ coriander เนาะ ถั่ว sweet beans coriander chickens orange พี่มี orange เนาะ บักส้มนะคะ แล้วก็มีอัน ถั่วงอกนี่แหละแตงโม watermelons garlic ginger พุ่นขิงต้องมีไว้ในบ้านเลยพี่น้อง ช่วงนี้โควิดนะคะขิงต้องมีเพราะหยังยามทำงานมาเมื่อยๆมื้อใดอากาศหนาวๆก็ต้องดื่มนะคะ หรือว่าบางครั้งก็ต้อง อ่า ดื่มยามมื้อแลงนะคะเพราะว่าโควิดหลายแฮงพี่น้องอยู่นี่ take care ดูแลสุขภาพนะคะบ่ว่าหม้องใดก็คือกันตอนนี้นะคะ ทั่วโลกคือกันหมด เพราะความที่ว่าโควิดมาแล้วเศรษฐกิจมันแย่นะคะบ่แม่นแย่แต่เฉพาะ อ่า บ้านเฮานะคะ แย่ทั่วโลกค่ะ แย่ทั่วโลกนะคะขอบอกว่าทั่วโลกเลยนะคะ ก็เลยว่าอยากให้บ้านเฮารวมใจกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะบ่ต้องบ่ต้องประท้วงหลายก็ได้หรอกค่ะคันประท้วงกัน อันตอนนี้ผู้เว้านี่บ่อยากให้ออกมาประท้วงนะคะ อยากให้นั่งอยู่เรือนมากกว่าหรือทำทำกิจการทำงานทำหยังของเจ้าของไปเพราะว่าถ้าไม่มีงานก็ไปอยู่บ้าน ทำไร่ทำนาไปนะคะ ส่วนความคิดส่วนตัวอย่าว่าข้อยเด้อเพราะว่าหยังเพราะว่าช่วงนี้โควิดมันหลายนะคะ หลังจากโควิดหายก็มาว่ากันใหม่ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดมันเป็นมันติดมามันลำบากแฮงเด้อพี่น้องว่าโควิดมันยังบ่มียารักษานะคะ ยังบ่มีวัคซีนที่จะออกมาป้องกันทุกคนได้นะคะ ก็เลยเว้า ให้ฟังเนาะค่ะเนาะก็สิจบหม้องใดดีเนาะบัดนี้ขอจบหม้องปลาเนี่ยนะคะ จบหม้องปลานี่เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายนะที่เข้ามาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อันนี้เป็นช่องใหม่นะคะ ช่องใหม่ เพิ่งเปิดเปิดมา สองสาม เดือนยังบ่มีเวลาได้เฮ็ดช่องนะคะเพราะว่าทำงานนะคะ แล้วก็อีกบ่โดนก็สิมีผลงานเพลงออกมาแล้วก็สิมีผลงานเพลงออกมาเรื่อยๆนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้ฟังกันนะคะ ขอบคุณหลายๆทางช่องของ ที ที คิว Music นะคะ เพราะว่ามีสองช่องช่องนี้เป็นช่องวาไรตี้เฮาใส่ทุกอย่าง แต่ว่าช่องเพลงนี่คือเพลงอย่างเดียวนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามสวัสดีค่ะ